วัสดีครับผมวันนี้เราไป ต่อวีซ่าแรงงานต่างด้าวนะฮะเล่มสีเขียวนะฮะเล่มสีเขียวนะ พอดี พาสปอร์ตหมดอายุ เดือน สิงหา ปี 2564 ฮะพาสปอร์ตหมดอายุนะเล่ม CI อ่ะสีเขียวเรียกว่าเล่ม CI ฮะ หมดอายุ แต่เราไม่สามารถต่อได้เพราะตอนนี้เขายังไม่เปิดครับผม เราก็เลย นำแรงงานต่างด้าวเพื่อจะไปต่อ เอาเอกสารนี่นะจะไปต่อวีซ่า 90 วันนะฮะผม แล้วทางตม.แจ้งว่า ไม่ต้อง ไปต่อวีซ่า 90 วันแล้วครับเพราะว่า พาสปอร์ตเล่มนี้หมดอายุ จะใช้ได้จนกว่า ถึงปี 65 ครับผม ถึงสิงหาคม ประมาณสิงหาประมาณถึงประมาณปี 65 ฮะประมาณเดือนสิงหาปี 65 ตามที่ครม.เขาอนุมัติครับผม ไม่ต้องไป ประทับ ตาหรือต่อวีซ่า 90 วันนะครับ เราจะถือ หนังสือเดินทางเล่มนี้ ใช้ได้เลยฮะ ไม่ต้องไปต่อวีซ่าที่ตม.แล้วครับ จนกว่าทางตม.แจ้งว่า จนกว่าเราจะต่อวีซ่าต่อพาสปอร์ตนะจนกว่าเราจะต่อพาสปอร์ตเล่มนี้ ได้พาสปอร์ตเล่มใหม่เมื่อไหร่ เราค่อยไปต่อวีซ่าที่ตม.แล้วค่อย เริ่มประทับตา 90 วันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ สำหรับแรงงานต่างด้าวหรือว่าบ้านไหนที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะ ไม่ต้องเอา พาสปอร์ตหรือว่าไม่ต้องเดินทางไปต่อวีซ่าแล้วเพราะว่าถ้าพาสปอร์ตเราหมด แต่ ใบทำงานหรือ work permit นะ ยังมีอายุอยู่ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่า จะได้ต่อพาสปอร์ตหรือว่าไอ้ work permit เราใกล้หมดแล้วค่อยไปต่อ work permit หรือว่า ไปต่อที่กรมแรงงานทีเดียวนะครับผมส่วนไอ้เล่มเขียวหรือว่าเล่ม CI หรือว่าเรียกพาสปอร์ตเล่ม CI เนี่ย หมดอายุก็ถือ ไว้เลยครับผมไม่ต้องไปตม.แล้วครับผม วันนี้ผมก็พาแรงงานต่างด้าวไปนะฮะไปที่ตม.ไปเพื่อจะไปต่อวีซ่า 90 วันเพราะว่าเขานัดวันนี้ฮะ เขานัดวัน นี่ไง เขานัด 17 ตค เราก็เลยไปก่อนแต่ไปถึงปุ๊บเขาบอกว่าไม่ต้องแล้วครับเพราะว่าพาสปอร์ตเราหมดอายุแล้ว ไม่ต้องมาประทับตาแล้วไม่ต้องมาต่อ 90 วันแล้ว คอยมาครั้งเดียวเลย จนกว่าเราจะได้ต่อพาสปอร์ตเราค่อยมาครั้งเดียวเลยเพราะว่าตอนนี้ ทางครม.เขาผ่อนผัน ให้ใช้ไปเรื่อย จนกว่าจะถึงกำหนดที่เขาให้ต่อพาสปอร์ตหรือว่า สถานที่ทำพาสปอร์ตของแรงงานต่างด้าวนะเขาเปิด พอเปิดปุ๊บเราก็รีบไปทำแล้วก็ค่อย มาที่ตม.แล้วค่อยมาทับตาวีซ่าแล้วก็เริ่มต้นตอนนั้นครับผม แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าเขาจะเปิดครับผม แต่ไม่เกิน สิงหาหรือกันยาปี65เนี่ยฮะเราต้องรีบไปทำ นะครับผมโอเคพอจะเข้าใจตรงกันนะฮะ ครับผมอ้าววันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม